นะพี่นะ เอาแหละนี่ ตอนนี้ผมอยู่หน้าโบสถ์นะพี่นะ ก็จะมี
กลับกล้องไหม
เอาเอาน้องกลับกล้องให้หน่อยแป๊บนึงพี่
ไม่เห็นเลย
ถืออย่างนี้เหรอฮะโอเค ถืออย่างนี้พี่อ่า ทีนี้อยู่อยู่อยู่ที่วัดระฆังนะพี่นะ นี่บริเวณรอบวัด <laughs> อ่าโอเคพี่ ก็ ทีนี้ ก็จะมีปีหนึ่ง หนึ่งเอ่อปีสามอ่าร้อยยี่สิบรุ่นรุ่นร้อยยี่สิบสองนะพี่ปีสามเจ็ดเนาะ
ร้อยยี่สิบสอง
อ่าร้อยสามเจ็ดก็จะมี
นิยม
นิยมเจดีบัวตูมนะพี่นะ
อ๋อมีเป็นชุด
อ่านะครับแล้วก็จะมีสามหก
ห้าอุ้ยสามหก
อ่าสามหกจะเป็นพิมพ์เดียวมีพิมพ์เดียวเป็นเจ็ด
เป็นสามห้ารุ่นแรก
อ่าเป็นสามเป็นสามห้ารุ่นแรกเหรอฮะ
สองห้า
อ๋อเสาห้าปีสามหกโอเคถูกแล้ว
ใช่ก็เป็นเกตทะลุซุ้ม
อ่าเกศทะลุซุ้ม
รุ่นแรก
นะพี่ ทีนี้รุ่นนี้เขาจะมีเป็น
รายงาน
เป็นลายงากับแบบธรรมดา อ่า อันนี้ลายงานะครับอันนี้แบบธรรมดาเนาะ
มีพิมพ์เดียว
แต่ราคายังไม่ได้ปรับขึ้นนะ อันนี้ปีปีปีสามหกเสาห้าพี่
สามหก
มีมีพิมพ์เดียว
มีพิมพ์เดียว
สามเจ็ดสามเจ็ดมีครับพี่นี่นี่สามเจ็ดคือนี้
สามเจ็ดก็จะมีห้าพิมพ์
นี่
แดง
อ่าสามเจ็ดทีนี้จะมีเป็นชุดก็มี อ่าเป็นชุดก็จะมีจะมีเอ่อรูปรูปหลวงพ่อโตด้วยรูปเหมือนหลวงพ่อโต
รูปเหมือนกับคะแนนด้วย
อ่าพิมพ์คะแนนอ่า
เพราะว่าสององค์นี้จะไม่มีเช่าแยก
อ่าครับผม อ่านี่เป็นรายอันนี้เป็นรายงานอยู่แล้วนี่เป็นรายงานอยู่แล้ว
รายงานใช่ค่ะใช่
พระ
อะไรนะ
ขออีกทีนะพี่ อ๋อโอเคโอเคอันนี้อันนี้เป็นพิมพ์นิยม ครับผมเอาหนึ่งหนึ่งองค์หรือสององค์พี่ แตกรายงานพี่แตกรายงาน อ่าต้องให้น้องเปิดเออนี่นี่ครับ อ่าเนี่ยชัดเลยพี่แตกรายงานแน่นอนครับผมอันนี้ห้าร้อย แล้วมี อันนี้ปีอะไรนะ
สองร้อยสิบสี่ปีเกิดปีสี่ห้า
สี่ห้า
ค่ะ
อ่า
ชาตการ
มีมีรุ่นชาตการด้วยนะพี่ อันนี้รุ่นชาตการ ครับ ชาตการมีองค์ละพัน
พันกับอันนี้ห้าร้อยเป็นพิมพ์รอง
อ่า
อันนี้เขาจะเกศทะลุซุ้มอกล่องจุดไข่ปลาด้านล่างอันนี้เป็นพิมพ์รองมันพิมพ์พระประธานพิมพ์เขาจะตื้นๆหน่อย
อ่า อ่า
นี่งานค่ะ
อ่าอ่าโอเค
ก็ไปสอบถามได้นะคะ
อันนี้อันนี้หนึ่งพันนะพี่อันนี้ห้าร้อย
อ่าเป็นพิมพ์นิยมพิมพ์ใหญ่
พิมพ์นี้จะลึกพิมพ์นี้จะลึกกว่าพิมพ์นี้ชัดกว่าพี่พิมพ์นี้เขาจะตื้นหน่อย